ท่านทราบหรือไม่ว่า คนไทยป่วยตายด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ร้อยละเจ็ดสิบ ของสาเหตุการตายทั้งหมด โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น เบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคหัวใจ พบมากในคนวัยทำงาน โดยเฉพาะคนอ้วน ปัจจุบันคนในวัยทำงานเป็นโรคอ้วนถึงร้อยละสี่สิบ หากเป็นโรคเบาหวานและโรคหัวใจ อายุจะสั้นลงถึง สิบห้า ปี ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตนเองตั้งแต่วันนี้ เงินที่อุตส่าห์เก็บสะสมมาจะต้องหมดไปกับค่ารักษาตนเองยามเกษียณ แถมอาจต้องตายก่อนวัยอันควร ในส่วนขององค์กร หากพนักงานส่วนใหญ่ป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ประสิทธิภาพในการทำงานจะลดลง ในขณะที่ภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลเสียต่อธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยเหตุนี้ เครือข่ายคนไทยไร้พุงจึงได้นำแนวคิดการพัฒนาองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรสุขภาพดี Healthy Organization มาเผยแพร่เป็นแนวปฏิบัติให้กับองค์กรต่างๆ เพื่อสร้างเสริมสุขภาพประชาชนวัยทำงาน เพื่อเป็นการเสริมพลังในการขับเคลื่อนให้กับองค์กรสุขภาพดีทั่วประเทศ เครือข่ายคนไทยไร้พุง ได้พัฒนาหลักสูตรอบรมผู้นำสุขภาพในสถานที่ทำงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งสร้างผู้นำสุขภาพ ที่มีทักษะความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง และมีความสามารถในการออกแบบ จัดการ และขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพพนักงานในองค์กร สอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุข หลักสูตรอบรมผู้นำสุขภาพ รองรับผู้เข้าอบรมได้หลากหลาย รูปแบบการอบรมผ่านเครือข่ายประชุมออนไลน์ Zoom Meeting รองรับการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติได้ และสามารถปรับเป็นออฟไลน์ได้ในสถานการณ์ปกติ ผู้ผ่านการอบรมตามเกณฑ์ที่กำหนด จะได้รับใบประกาศนียบัตรจากราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย เมื่อจบการอบรมจะมีนัดให้คำปรึกษาและติดตามความคืบหน้าในการดำเนินโครงการในองค์กรผ่านช่องทางออนไลน์ เมื่อครบ หก เดือน องค์กรที่นำเสนอผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ที่กำหนด จะได้รับโล่องค์กรสุขภาพดี Healthy Organization
ประทับใจแรก ๆ เลยก็คือทีมวิทยากรค่ะ ทีมวิทยากรที่มีความหลากหลาย แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็แบบในเนื้อหาที่ท่านได้มาถ่ายทอดต่างๆนะคะในทุกในทุกบทเรียนในทุกหมวดเลยคือเราสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็เข้าใจเข้าถึงได้ง่ายด้วย มันก็เลยทำให้เราสนุกกับการที่เราได้เข้าเรียน
ความประทับใจก็คือประสบการณ์ หลักสูตรที่พี่กิ๊กเรียนเป็นรุ่น สอง นะคะ เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราทำได้เราเอาสิ่งที่เราดูก็เป็นแค่มิติเดียว เราทำให้มันเป็น สอง มิติ สาม มิติเป็นรูปร่างได้
ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่ได้รู้มาก่อนค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่คลาสแรกเลยนะคะอาจารย์ได้มุ่งเน้นในเรื่องของความสำคัญค่ะ ว่าเอ๊ะแบบสุขภาพมีความสำคัญอย่างไรในการที่แบบจะต้องแบบมาดูแล
ถ้าพูดถึงเรื่องประทับใจประทับใจหลาย ๆ ส่วนมากเลยนะคะนะทั้งภาคของอาจารย์นะคะให้ความรู้ได้เต็มที่แล้วก็ในภาคของส่วนคนที่ไร้งานนะคะคณะทีมงานให้ในการ support ได้ดีมาก
ก็ประทับใจคณะอาจารย์ทุกท่านเลยอะค่ะ ก็ให้ความรู้ทักษะต่างๆเนี่ยมากมายด้านสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นด้วยอะค่ะ ทุกคนก็มีการแชร์ประสบการณ์ในการดูแลสุขภาพร่วมกันนะคะ ทางหลักสูตรเนี่ยมีการสอน Design Thinking ในการนำไปปฏิบัติจริงด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็มีการจัดแข่งขันให้กับพนักงานนะคะ เป็น Healthy Tournament อันเนี้ยก็ได้จากหลักสูตรเนี้ยไปจัดให้กับพนักงานค่ะ
หลักๆเลยนะคะ เวลาเรามีองค์ความรู้ แล้วเรามีครูบาอาจารย์ back up เราอะกิ๊กว่ามันคือความมั่นใจ มันคือความมั่นใจ มันคือแรงบันดาลใจ
เรามีเวลาว่างเยอะขึ้น เราก็ได้มาลงเรียนคอร์สนี้ แล้วก็กลายเป็นว่า skill เหล่านั้นมันติดตัวเรา ไปตั้งแต่ทำงานรวมถึงชีวิตประจำวันด้วยอย่างเงี้ยครับ
ได้เยอะมากเลยองค์ความรู้นะคะ ครอบคลุมทั้งกายใจจิตสังคม แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในบริษัท สร้างกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพนักงานได้เป็นรูปธรรมชัดเจนมากค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ทุกหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะคะ มาเข้าร่วมโครงการดีๆในเครือข่ายคนไทยไร้พุงกับสสสนะคะ ตรงนี้คุณจะได้ประโยชน์ได้มากกว่าสิ่งที่คุณแบบไม่คาดคิดเลย
สำคัญท่านจะได้ connection ได้ที่ปรึกษาที่สามารถนำไปปฏิบัติในบริษัท หรือว่าองค์กรของท่านที่
ขอแค่คุณก้าวออกมาลองดูก่อนว่าในหลักสูตรเขาอะมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็หวังว่าหลักสูตรเหล่านั้นจะติดตัวคุณเหมือนที่ติดตัวผมอยู่ทุกวันนี้
โครงการดีๆ อย่างนี้อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาเข้าร่วมอบรมร่วมกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะ สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ แล้วเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ
สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เครือข่ายคนไทยไร้พุง หรืออีเมล ไร้พุง แอท จีเมล ดอท คอม มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายองค์กรสุขภาพดี สร้างสังคมสุขภาพดีไปกับเรา